สวัสดีครับ
ทำอะไรคะ
Picking figs.
Picking fig. ป๊าป๊าพูดมะเดื่อฝรั่ง Can you say มะเดื่อฝรั่ง
มะเดื่อฝรั่ง
<laughs> ฝรั่ง อันนี้เราเก็บ เราเก็บมะเดื่อฝรั่งไปขายนะคะ อันนี้ไม่ใช่สวนของเราเนาะ เป็นสวนของคนอื่น แต่เขาอยากให้เราเก็บไปขาย แต่ว่าเอาเงินมาแบ่งกันค่ะ นี่เลย ดู แต่ละลูกแบบใหญ่มาก ทุกคน อันนี้เราเมื่อวานส้มลองขายออนไลน์เอ่อโพสต์ขายนะคะ ก็สามพาวสิบดอลลาร์ ลูกค้าก็มารับเองที่บ้านวันนี้ ส้มก็เลยเอาไปขายอีกเพราะมีคนสั่งเยอะค่ะ นี่เลย ลูกสวยๆเลย อืม นี่ค่ะ อ่ะ นี่ เต็มไปหมดเลย
Mm. Really ripe.
Can you open it up for me, sweetheart? โอ้อืม น่ากินมาก Can you eat it? <laughs> You don't eat the peel? The peel is really yummy. นี่นะคะ มะเดื่อฝรั่งหวานหวาน ทำไมไม่กินเปลือกเนาะ <laughs> มีการจะเอาเปลือกไว้ให้เมียกินอีก <laughs> ไปไปแคมปิ้งหาปูหาปลามาหน้าดำปิดปี นี่ค่ะแซ่บบ่อืมแซ่บหลายๆนะคะ เก็บกันต่อ ลูกใหญ่มาก ข้างบนนู่นอีกนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูว่ามันเยอะแต่เอามันไม่ถึง มันอยู่ข้างบนนู่นเลย อ่ะ ลูกนี้แตกแล้วเนี่ยแตกเอาไปกิน ไม่ขายแล้ว เราก็ขายลูกดีๆไป นี่ค่ะ หวานมาก Hold it for you, okay? <laughs>
I can't get it.
I get it. <laughs>
I gotta climb up to get that one.
It's okay, we need a stir. ปล่อยแล้วนะ <laughs>
Those gotta be the biggest figs I've ever seen.
ทีมบอกว่าเป็นเป็นมะเดื่อฝรั่งที่ใหญ่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลยเขาบอก มีการโชว์กางเกงในด้วยนะเนี่ย <laughs> ได้เยอะแล้ว โอ้ มันมันเละเกินไป อันนี้ก็จะเป็นลูก fig ทั้งหมดที่เราหามาได้นะคะ It's hard to sit down.
It is.
<laughs> นี่ค่ะได้ประมาณ ยี่สิบ พาวนะคะ น่าจะ ยี่สิบ พาวอยู่อ่าสามพาวสิบ ดอลลาร์นะคะ ลูกค้ามารับเองที่บ้านก็เลยขายถูกเนาะ คนอื่นเขาขายพาวละ ห้า ดอลลาร์เนาะ แต่เราขายถูกหน่อย นี่แหละค่ะ เดี๋ยววันนี้ส้มกับทีมก็ขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
Is that a yep?